ส่วนอีกคู่หนึ่งไบรท์วิน
อ่า
อันนี้เน้นเฉพาะน้องวินก็ได้ แต่ว่าคือจริงๆไบรท์วินเขาก็จะขายงานคู่กันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
คือเรื่องของน้องเนี่ย เรื่องของบทบาทการแสดงอะไรไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เรื่องของกระแส ฮิตฮอตเนี่ยก็ไม่มี question เลยไม่มีคำถามเลยเพราะว่าเป็นคู่ที่มาแรงสุดๆ
อืม
คู่หนึ่งนะครับของพวกซีรีส์วายแต่ปัญหาก็คือศิลปินเนี่ยบางทีเนี่ยถูกคุกคาม
อืม
อย่างกรณีนี้เนี่ยเป็นการคุกคามส่งข้อความเข้าไปหาพี่สาวของน้องวินเมธวิน
ค่ะ
ภาษาอังกฤษส่งไปบอกว่า "We are this close to pay someone to kill your brother or hit him by car. So please tell your brother to educate their fans how to respect. Thanks."
อืมอ่ะแปลค่ะคุณผู้ชมค่ะพวกเราใกล้จะจ่าย
พวกเราใกล้จะจ่ายเงินจ้างคนฆ่าน้องชายของคุณ
ดิฉัน ค่ะ ค่ะ
ให้ขับรถชน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นช่วยบอกน้องชายคุณทำความเข้าใจกับแฟน ๆ ให้ respect ให้เคารพคนอื่นด้วย
อืม
คือเอาจริง อันเนี้ยที่มาที่ไปเนี่ย ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ เพราะว่าแม้กระทั่งค่ายที่เป็นต้นสังกัดเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มี
ค่ะ
reaction ที่จะออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีความพยายามของแฟนคลับกลุ่มนี้นะครับ ต้องการให้ GMM ที่เป็นต้นสังกัดเนี่ยดูแลความปลอดภัยของไบรท์วินให้ดีหน่อย เพราะว่ามีการสร้างแฮชแท็กขึ้นมา #GMM เมื่อไหร่จะปกป้องศิลปินนะเพราะว่าอันเนี้ยแฟนคลับของไบรท์วินเนี่ยรวมตัวกันสร้างขึ้นเรียกร้องให้ต้นสังกัดเนี่ยออกมาดูแลเพราะเขารู้สึกว่าโหศิลปินอันเป็นที่รัก
อืม
น้องทั้งคู่น้องแฝดเนี่ยเขาเรียกแฝดเนี่ย
ใช่
คือแฝดเนี่ยดูเหมือนไม่ค่อยปลอดภัย
ค่ะ
ทีนี้หลายคนเนี่ย บอกว่ามันมีคนไม่หวังดี คอยโจมตีคอยคุกคามศิลปินอยู่แล้ว โพสต์ขู่ฆ่าเอ่ยหรือพยายามตามไปยังสถานที่ต่างๆ เอ่ยบางคนเนี่ยถูกบุกไปถึงบ้าน
อืม
ถูกขับรถตาม ถูกระราน ถูกคุกคาม แล้วตัวของศิลปินก็ถูกคุกคาม คนรอบตัวคนในครอบครัวทีมงานเพื่อนฝูง ก็ถูกคุกคามไปด้วย อันเนี้ยทำให้แฟนคลับเนี่ยเขาบอกนิ่งเฉยไม่ได้ ต้องการให้ใครหรือต้นสังกัดหรือยังไงเนี่ยเอากฎหมายมาคุ้มครอง แล้วเอากฎหมายไปจัดการกับคนที่ไม่หวังดีหน่อยจะได้ไหม
ใช
มันก็เลยก่ลายเป็นเรื่องร้อนๆที่เกิดขึ้น แต่ผมเข้าไปดู ในกลุ่มแฟนคลับที่เขาคุยกันเนี่ยเขาบอกไอ้ข้อความภาษาอังกฤษนี้เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยเช็คไปทางพี่สาวของวินไม่มีนะครับ
ค่ะ อืม
น่าจะเป็นข้อความปลอมที่ทำขึ้นมา
อ๋อ
แล้วอาจจะมีคนเอาไปลงคือเหมือนกับแคปมาแล้วเอาไปลงแล้วก็จุดประเด็นสร้างกระแสดราม่าขึ้นมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าพี่สาวของวินบอกว่าไม่มี
อ่ะแคปแล้วไปโพสต์ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไม่มีข้อความนี้เข้ามา เพราะถ้าเกิดมีข้อความแบบนี้เข้ามาจริงๆเนี่ยครอบครัวคงไม่อยู่เฉยอะตัวศิลปินเองก็อยู่เฉยไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นการข่มขู่คุกคามหมายจะเอาชีวิตแล้ว
อืม ใช่ อืม
มันไปอีกเลเวลหนึ่งแล้วอะมันหนักแล้ว
ค่ะอันนี้คือน่ากลัวมากๆซึ่งต่างประเทศเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นประเทศเกาหลีหรืออเมริกาเนี่ยมีแบบนี้เหมือนกันเขาเรียกว่าซาแซงเนาะคือเป็นคนที่โอ้โหรักมากคลั่งมากคลั่งศิลปินมากหวงแหนศิลปินมากแล้วอยากจะได้เขาครอบครองแบบนี้
เออ จริงเหรอ
เหมือนตอนที่คุณเลดี้กาก้าก็ถูกขโมยน้องหมาไป
อืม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 
อารมณ์คล้ายๆแบบนี้เหมือนกันคือหยุดเถอะค่ะหยุดคุกคามศิลปินเพราะว่าอะไรเพราะว่าดิฉันเนี่ยจะไปยืนด่าหน้าบ้านคุณแทนศิลปินเอง
<laughs>
เพราะเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นเลยเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยน้องวิน Official เขาเนี่ยเคยออกมาโพสต์ขอความเป็นส่วนตัวเหมือนกันเพราะแฟนคลับบางคน
ครับ
ไปในทุกที่ที่น้องไปตามน้องไปทุกจุดน้องไปไหนไปปรากฏตัวด้วยไปในทุกที่แม้แต่ไปบริเวณบ้านก็ยังตามไปนะจนเขาต้องออกมาบอกว่าขอความร่วมมือขอพื้นที่บางส่วนให้กับน้องเถอะขอพื้นที่ส่วนตัวนะไม่ต้องติดตามไปในทุกที่ก็ได้รักในแบบที่เขาเป็นรักในแบบที่อยู่ในจอทีวีดีกว่าที่คุณจะตามไปทุกที่แล้วคุณจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาไม่ได้
อืมจริงๆแฟนคลับที่เขา
ค่ะ
รู้มารยาทเนี่ยเขาจะรู้ความพอเหมาะพอควรถูกไหมว่าตรงไหนควรจะตามไปทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม
การตามไปถึงที่คือถ้าเกิดว่าน้องไปออกอีเวนต์ไปงานไปอะไรอย่างเงี้ยไปให้กำลังใจก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดตามไปถึงบ้านตามไปถึงคอนโดหรือไปรบกวนความเป็นส่วนตัวเนี่ยเอาจริงแฟนคลับส่วนมาก
ค่ะ
คือแฟนคลับเขาก็จะคุมกันเองถูกไหม
อืม
แฟนคลับแบบ VIP หน่อยโน่นนั่นนี่พี่ใหญ่หน่อยก็จะคุมน้องๆว่าอย่าไปเยอะอย่าไปเยอะใส่ศิลปินแต่มาเคสนี้เนี่ยอ้าวน้องวินกลายเป็นว่าโดน
ใช่ นะ ใช่ จริง อืม
แล้วเล็กซี่จะไปด่านี่ถ้าเป็นคนอื่นจะไปด่าแทนไหมถ้าไม่ใช่วินอะ
ด่า ด่า
ด่าเหรอ
ตอนแบมแบมเนี่ยแบมแบมเขาถูกคุกคามเหมือนกันนะ อ่ะซื้อบ้านใหม่ต้องซื้อบ้านใหม่ย้ายหนีเลยนะคะ
จริงเหรอ
จริงเพราะ คือเขาถ่ายรูปคือด้วยความที่ศิลปินดาราเนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้เห็นความเป็นส่วนตัวบ้าง
อ่าอ่าอ่า
ก็มีการโพสต์มุมในบ้านแล้วบังเอิญเนี่ยไปเห็นรายละเอียดหมายถึงว่าเห็นลักษณะบ้านเป็นอย่างไรแฟนคลับค่ะกลุ่มนี้ตามไป
อืม นี่คือที่เกาหลี
เกาหลีไปยืนเฝ้าไปยืนดูไปยืนรอไปถ่ายรูปเพราะรักเพราะชอบเข้าใจแต่ความเป็นส่วนตัวของเขาหายไปทำให้แบมแบมเนี่ยต้องซื้อบ้านใหม่
อ๋อ โอ้โห
ย้ายหนีเลยค่ะ
ไม่ไหวเนาะ
จริง
กลายเป็นว่ารู้ที่อยู่ส่วนตัวไปหมดเลย
ถูกถึงบอกว่าข้อมูลส่วนตัวของศิลปินต่างๆบางทีเนี่ยนะการโพสต์รูปรถ ช่วยเบลอให้น้องหน่อยหมายถึงป้ายทะเบียน
อ่า ครับ
ยี่ห้อรถถ้าเบลอได้ก็เบลอหน่อยรวมไปถึงค่ะรายละเอียดต่างๆแม้แต่บัตรประชาชน ตอนนี้เรามีโอกาสได้เห็นบัตรประชาชนของศิลปิน ท่านหนึ่ง
ครับ
แฟนคลับส่งกันมาส่งมาไม่ยอมเบลอเลขให้น้องอ่ะ
อ๋อนั่นมันคือเป็นข้อมูลสำคัญมากนะ
ควรที่จะบอกข้อมูลส่วนตัวควรที่จะเบลอเลขให้รวมไปถึงค่ะข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านอยู่หมู่บ้านใด
จริง อืม
บ้านเลขที่บ้านเท่าไหร่ ใครส่งของไปหาน้องบ้างต้องมีการสแกนเมื่อก่อนเนี่ยถือว่าดีมากๆเราจะเห็นว่าการที่เราจะส่งจดหมายไปหาศิลปินส่งจดหมายไปหานักร้องส่งไปตามค่ายต่างๆค่ายจะสกรีนให้ค่ายจะฉีกจดหมายแล้วก็อ่านให้ก่อน
อืมอืม อ่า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 
เป็นจดหมายที่โอเคอ่านได้ให้นักร้องอ่านให้นักร้องอ่านแต่ปัจจุบันนี้หลายๆคนพยายามหาที่อยู่บ้านส่วนตัวของน้องเอง
บุกไปเลยอ่ะ
ส่งจดหมายไปส่งของไป
เออเออเออ
บางทีมันอันตราย
แต่มันกลายเป็นว่าเป็นกระแสที่เกิดขึ้นหลังๆเนาะคือถ้าดูเราย้อนกลับไปเนี่ยดาราสมัยก่อนต่อให้ฮอตฮิตแค่ไหน
ใช่ อืม
ก็หรือว่าเขาไม่พูดเหมือนกับไม่ค่อยได้เจอเรื่องอะไรประมาณนี้หรืออาจจะเป็นพวกบรรดา FC แฟนคลับเนี่ยไม่ได้คลั่ง
อืม
คือรักอะเมื่อก่อนรัก
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้คลั่งไม่ได้รักมากถึงขนาดคลั่งเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มคลั่งเนี่ยคำว่าคลั่งเนี่ยส่วนมากเราจะบอกว่าเป็นพวกคลั่งยาคือเริ่มขาดสติแล้วไง
ใช่ อืม อ่า
คิดอะไรไม่ออกแล้วไม่มีสติแล้วทำอะไรก็โดยที่แบบขาดสติไม่รู้ตัวแล้วทีนี้พอรักมากแล้วเป็นการคลั่งแบบนี้เนี่ยมันก็เลยแทนที่จะมอบพลังบวก
ค่ะ
มอบความรักให้กำลังใจกับศิลปินทำให้เขารู้สึกอบอุ่นมันไปอีกทางหนึ่งมันทำให้เขารู้สึกกลัว
ใช
รู้สึกก่ลัวเหมือนโดนถูกคุกคามรู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกเหมือนไม่อยากไปไหนอยู่บ้านก็ไม่ปลอดภัยแบบนี้เนี่ย
อืม ใช่
เป็นโรคจิตนะ
และคุณอยากเห็นคนที่คุณรักเป็นแบบนี้หรือไม่
นั่นสินั่นสิ
คุณอยากเห็นศิลปินคนที่คุณรักนั่งกลัวอยู่ตลอดเวลาหรือแม้แต่ต้องมาระแวงเรื่องที่คุณส่งข้อความมาหรือว่าเรื่องใดๆก็แล้วแต่ต้องทำให้เขาเนี่ยไม่สบายใจคุณชอบไหม
นั่นสิ
คุณอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นเหรอถ้าคุณไม่อยากให้ศิลปินคนที่คุณรักต้องมานั่งระแวงคุณก็เลือกที่รักในแบบ
อืม
ห่างๆก็ได้รักกันห่วงๆรักกันห่างๆอย่างห่วงๆพอไม่ต้องไปรักแบบ
ครับ เออเออเออ
จนคลั่ง
ไม่ต้องถึงเนื้อถึงตัวขนาดนั้นนะครับ
ใช่นะคะ